เอาละครับ คราวนี้มาถึงบท ที่ 8 แล้วนะครับ ก็เราจะทำการคำนวณโครงสร้างที่เราทำขึ้นมาสักทีหนึ่งโหมดโมเดลเราเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี้ก็มาโหมดของ Analysis เราก็คลิกที่ปุ่ม Analysis ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือเราจะมาคลิกกันตรงเมนูด้านบนก็ได้คือ Analyze ตัวนี้นะครับ อันดับแรกเลยเรา Verify ก่อนนะเราเลือก Verify จากเมนู Analyze ก็ได้ หรือเราจะเลือกจาก ไอคอนเมนูตัวนี้ก็ได้นะดูซิมี error ไหมไม่มีนะครับ งั้นเรามาคลิกที่นี่นะครับ Analyze นะฮะเราคลิกที่ปุ่ม Create a new Analyze Model นะ Verify เมื่อสักครู่เราทำแล้วนะฮะต่อไปเราจะทำ Mesh ตัวนี้ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำ Mesh ผมลืมไปข้ามขั้นตอนไปนิดหนึ่งนะให้มาดูตัวที่ Option ตัวนี้แล้วก็ เลือก Mesh นะฮะ เราจะทำ Mesh แบบไหน มันมีอยู่2 Mesh สองลักษณะด้วยกันนะครับ คือลักษณะ อาจจะอ่านลำบากนิดนึงนะฮะ Delaunade นะฮะกับตัว grid นะฮะ ตัว Delaunade ตัวนี้ทางโปรแกรมก็จะสามารถที่จะวิเคราะห์ได้เลยว่า จะให้มันเป็น triangle หรือว่าจะให้ mesh เป็นแบบสี่เหลี่ยมนะเขาจะวิเคราะห์อัตโนมัติตามรูปร่างลักษณะของตัวโมเดลนะฮะผมยกตัวอย่างเช่น อาจจะมีช่องเปิดเป็นรูปวงกลมบนพื้นคอนกรีตพวกนี้นะครับ ซึ่งต้องการความ smooth เนี่ยตัวเจ้าตัว Delaunade ตัวนี้นี่สามารถที่จะทำการวิเคราะห์และใส่ให้เราได้โดยอัตโนมัตินะครับสำหรับตัว grid ตัวนี้อันดับแรกเลยโปรแกรมเขาจะทำ mesh ให้เป็นแบบสี่เหลี่ยมก่อนนะฮะ แต่ ถ้าเกิดเจอลักษณะที่ใส่สี่เหลี่ยมไม่ได้ เขาก็จะใส่สามเหลี่ยมให้อัตโนมัตินะฮะซึ่งสรุปแล้วก็คือทั้งสองตัวเนี้ย มันสามารถที่จะทำเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะเพียงแต่ว่า grid นี่ก็จะพิจารณาให้เป็นสี่เหลี่ยมก่อนเท่านั้นเอง นะครับ นี่เราเลือกที่ grid นะ เราเลือกที่ grid เสร็จปุ๊บเราก็มาเลือกขนาดของ element size by default ตัวนี้ นะครับเป็น0ให้ขนาด 0.5 เมตรนะแล้วผมก็กดยอมรับค่าไปนะกดโอเค นะครับเราก็มาที่คำสั่งเดิม นะ มาที่ create new analysis verify เราทำแล้วนะฮะต่อไปผมจะทำ mesh ตอนนี้ผมก็เลือกที่ mesh แล้วก็ คลิกโอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวโครงสร้างก็จะทำการ meshing ให้อัตโนมัติ ตอนนี้ mesh ก็เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะปรากฏตัว analyze assumption ขึ้นมานะให้เราคลิกตัว run calculation ตัวนี้นะครับ เขาก็ยังให้เราเลือกอีกนะ เมื่อสักครู่เราทำ mesh ไปแล้วนะฮะ evaluate ยังไม่ได้ทำ จะทำก็ได้นะครับ แต่ ลองดูก็ได้นะฮะ โอเค รอสักครู่หนึ่งนะฮะ เช็ค finish แล้วนะฮะดูด้านล่างตัว command line ตัวนี้บอกว่ามี error ไหมไม่มีนะฮะ ให้เรามาคลิก อีกทีหนึ่ง คราวนี้เราจะ run finite element calculation แล้วนะครับ แล้วก็เลือกที่ติ๊กถูกที่ finite element แล้วเราก็โอเคเลย ตรงนี้ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะจำนวน load case ของเราเนี่ยมี 400 กว่า load case ด้วยกัน นะ ก็คงใช้เวลาสักประมาณ 1 นาที ฮะ ตัว calculation ก็ทำการวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะสังเกตเห็นว่า มันจะมีตัวไอคอนแท็บตัวนี้นะฮะ analysis finite element result ตัวนี้นะครับ ถ้าเราคลิกดูที่ผลลัพธ์ นะเรา จะมีการเรียกดูผลลัพธ์ displacement force stress eigen mode นะ แล้วก็ตัว torsion ตัวนี้ แล้วก็จะ ลองเลือกดูตัว displacement นี่นะครับ จะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจากบั๊กของตัวโปรแกรม นะเพราะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วมันจะต้องมี displacement ในแนวไหน แต่ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเรามีวิธีแก้นะครับ แล้วก็จะมี load case ทั้งหมดนะครับขึ้นมา เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะฮะตัว displacement เราคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะปรากฏตัว result ขึ้นมา เป็น finite element ที่แท็บ finite element แท็บ concrete แท็บ steel timber แล้วก็ option ตัวนี้ นะครับให้เราเลือก displacement นะฮะ แล้วเราเลือกดู ทางด้านแกน Z นะครับ ให้เป็น value แล้วกันนะแล้วเรา กดโอเค นะ คราวนี้รู้สึก node มันจะเกะกะลูกตานะฮะเราให้เราคลิกขวาคลิกขวาแล้วก็ติ๊กที่ display node ตัวนี้ออก นะฮะ มันก็จะ เป็นค่าตัวเลขเยอะแยะไปหมดเลยลองมาดูตัวนี้อีกทีหนึ่ง ก็ยังไม่มาเราลองกดดูอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้ automatic ให้เรามาคลิกตัว color นะฮะลองดู color สิมาไหม ยังไม่พอลองดูอีกทีฮะก็ยังไม่มา โอเค เราลองคลิกดูที่ line element นะครับ ตัว displacement เหมือนกัน แต่เราเลือกเป็น line element ก็นั่นก็คือตัวพวกคานพวก purlin ทั้งหลายแหล่นะแล้วเรากดโอเค นะคราวนี้มายังก็ยังไม่มา ยังไม่มาอยู่ดี นะ เนี่ยตัวนี้มันจะมีปัญหานิดนึงในเรื่องของตัว analysis ของตัว finite element นะฮะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะมีค่าพวก dx dy เหมือนตัวเนี้ยครับ เหมือนตัวนี้นะฮะ จะมีรายการปรากฏขึ้นมา เราไม่ต้องมาติ๊กเลือก option ทุกครั้ง บางครั้งมันก็มา บางครั้งมันก็ไม่มานะครับ ตัวนี้เข้าใจว่าจะเป็นบั๊กอยู่ รุ่น 2012 นั้นตัวบั๊กตัวนี้จะไม่มีนะครับ ลองดูตัว Planar Mode นะฮะ แล้วก็มาดูตัว displacement ตัวนี้นะครับ ตัว displacement ตัว Planar Mode ตัว deform นะ เลือกตัว deform แล้วเราก็กดโอเคนะมายังคันนี้ก็ยังไม่มาอยู่ดี โอเค ไม่เป็นไรเนี่ยต้องทำไปเรื่อยๆ ลองดูตัวอื่นนะ force นะครับ เป็นค่า F ในด้านแกน Z เลือกเป็น linear support linear element นะฮะ เลือก support แล้วก็เลือกเป็น diagram นะครับ แล้วกดโอเค เนี่ยนะฮะ มาอย่างคราวนี้รู้สึกจะมาแล้ว โอเค มาสักทีลองเลือกดูตัว displacement มาไหมยังไม่มา หรือ เลือก load case อื่นก็ยังไม่มาอยู่ดีลองดูนะฮะ ยังไม่มา force นะ force เป็น linear element นะครับ เป็น mx ลอง mx ดูเป็น diagram ถูกแล้ว แล้วกดนะฮะนะครับ ให้เรามาเลือกตัว option ตัวนี้นะฮะ แล้วก็เลือก value on diagram แล้วกดโอเคนะมันก็จะมีตัวปรากฏเป็นค่าปรากฏอยู่บน diagram ให้เรานะครับ ลองเลือก my ดูนะฮะ เราสามารถที่จะเคลียร์ result ได้โดยการคลิกขวานะฮะ แล้วคลิกเลือก result แล้วเราลองเลือก แล้วก็เราก็เลือกตัวเนี่ยนะฮะ ตัวนี้ filter นะฮะ แล้วเราลองหมุนดูครับ ลองกด alternate 1ลองดูซิว่า force my ลองเก็บดูนะครับ เราก็จะสามารถที่จะเห็นค่า force ตัว my ของตัว load case ตัวนี้ได้ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะสังเกตดูนะครับว่ามันจะมีตัว my ของตัวที่เป็น linear กับตัวนี้ ไอ้พวก F X X F Z อะไรพวกนี้นี่คือเป็นของพวก plate นะครับ ของพวก plate สังเกตว่าเราเวลาเราเลือกแล้วเพจมันมีอยู่ในนี้มันก็จะไม่คำนวณให้ถ้าไม่ homogenize นะครับ ก็เป็นว่าเดี๋ยวผมขอค้างยังเป็นบั๊กอยู่ ถ้าเกิดมี การแก้ไขได้หรือหาปัญหา นี้เจอนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาบอกกันอีกทีหนึ่งนะ ก็ตกลงผมยังค้างตัวนี้อยู่ ซึ่ง เครื่องอีกเครื่องหนึ่งมันมีนะครับ ตัวนี้ เครื่องอีกเครื่องหนึ่งคือ Lenovo ตัว ThinkPad ตัวเป็น Workstation เหมือนกันนะครับ ตอนนั้นตัวใช้เครื่อง ThinkPad แล้วก็จะไม่มีปัญหา เครื่องนี้เป็นเครื่องเดียว ก็ <laughs> ไม่ได้โทษเครื่องนะครับ แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ ตัวนี้นี่ ตัว displacement โอเค นะฮะตกลงก็คือผมขอพักปัญหานี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะในส่วนอื่นมันก็ยังทำได้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะเรียกโมเดลขึ้นมาทั้งหมดนะครับ โอเค นะฮะ displacement ของตัว planar element นะครับ เนี่ยจริงๆเลือกแล้วมันก็ ยังตัวนี้หายไป นะ ส่วนที่บอกว่าจะใช้ตัว displacement ไปไหนเนี่ยมันก็ยังหายไปอยู่ดี planar element หายไปเลยนะครับ ไม่มาตัว force planar element ตัวนี้จะมี สรุปอย่างนี้นะครับสำหรับบทที่ 8 ทำ analyze ของตัว finite element แล้วตัวนี้ เครื่องมีค่อนข้างจะมีปัญหา เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมจะใช้เครื่องอีกเครื่องหนึ่งซึ่งเป็น workstation เหมือนกัน จะทำการแก้ให้ แล้วก็จะ ส่งเป็นวิดีโอมาให้ดูกันอีกรอบหนึ่งว่าในการวิเคราะห์ผลของตัว finite element ตัวนี้นะครับ displacement นะ แกน x แกน y แกน z นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็น plate ในส่วนของตัวที่เป็นเพจตัวนี้นะครับ ตัว planar element ตัวนี้ ในส่วนของตัว displacement ตัวนี้ก็ต้องมีตัว บอกทิศทางในการเปลี่ยนรูปร่างไป อันนี้มันไม่มี เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใช้เครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคืนนี้ ผมขอสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า เราทำการ finite element แล้วเนี่ยลองเล่นดูแล้วกันนะครับว่าผล ของตัว force ลองดูว่า มันจะแสดงค่าอย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าของตัว line element และตัวของ plate element ตัวนี้นะครับ ถ้าจะเป็น stress นะตัวนี้ อันนี้ของเป็นตัว line element นะลองกดดูก็ได้นะครับ หรือถ้าอยากจะดูของตัว plate นะฮะ ลองดูลองกดดู ตัวเพจก็จะแสดงค่าออกมานะครับ เมื่อทำตัว finite element เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะถึงขั้นตอน concrete design กับตัว steel design นะครับ ต้องขอโทษทีนะครับเพราะเครื่อง Dell นี่ตอนนี้มันเริ่มจะแปลกๆไปแล้วเริ่มจะรวนๆเริ่มมีอาการนะตั้งแต่ผมเปลี่ยน BIOS แล้วเป็นเวอร์ชัน14 นี่ ไปกันใหญ่เลยและแก้กลับไม่ได้ด้วยนะครับตอนนี้พรุ่งนี้ผมจะดำเนินการให้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นการถือว่าเป็นการทบทวนตัว Finite Element ไปด้วยในตัวแล้วกันนะ สำหรับบทต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของตัว Concrete Design นะครับกับตัว Steel Design แล้วพบกันเร็วๆนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ